เฮ้ยเฮ้ยหมี
เหี้ยพีสัตว์
เฮ้ยหมาป่าไอสัตว์โอ้ ควยวันนี้กูจะได้แดกเนื้อหมาละมาดิ มาดิ มาดิโอ้โหหมากัด เรียบร้อย ได้เนื้อหมากินแล้วเพื่อน <laughs> เฮ้ยหมีไอ้เหี้ย
เฮ้ยพีโอ้
มึงเฮ้ยโดนตบแล้วแกล้งตายโดนตบแล้วแกล้งตายอย่าลุกขึ้นอย่าลุกขึ้นอย่าลุกขึ้นปล่อยปล่อยปล่อยไอ้เหี้ยหมี ปล่อยเอ้ยอย่าลุกขึ้นกูบอกอย่าลุกขึ้น
มันลุกเองมันลุกเอง
ไอ้เหี้ย ไอ้นอนนอนนอนมอบมอบมอบ ปล่อยปล่อยให้มันไปก่อนให้มันไปก่อน อย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน ไอ้เหี้ยหมี ให้กูชำแหละเนื้อหมาก่อน โหแม่งหมาแม่งกัดกูเลือดลดจะเยอะ ทิ้งไปเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิเขียนไว้ก่อนไอ้เหี้ยควย
มันเข็นช้ามากเลย
เฮ้ยทำไมกดดูข้างหลังไม่ได้วะ
เข็นก็
เฮียมึงหมุนได้ไหม
ได้แล้ว
หมุนดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
หมุนกล้องได้ป่าวะ
ขอวิ่งดูรถก่อนเถอะนะเผื่อเจอรถ มึงยังวิ่งดูไม่หมดเลยไม่ใช่หรอ
หมดแล้วนี่
ถ้ามันมีรถแล้วมึงพ่ายครั้งใหญ่เลยนะ
เออมึงเชื่อเถอะ
เราจะไปไหนต่อไกลนะเว้ยที่ฟาร์มต่อไปอ่ะ
เออไปดิเออขึ้นมาเหี้ยขึ้นมา
กูไม่ไป กูไม่ไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูลองลงดิแล้วมึงลองไอ้ยี่ ไหวปะ ไอ้ยี่เดี๋ยวทำอีกไอ้ยี่ทำ กรรมกรอะไรเงี้ย กรรมกรก่อสร้าง สวัสดีครับวันนี้เราจะไปถ่าย วอล์กชีวิตกรรมกรใน SCUM ออนไลน์เลยครับผม ดูแล้วแต่งตัวแต่งหน้าดิสัตว์ ไอ้สัตว์ เดี๋ยว
เหี้ย
เรายังไม่มีที่นอนเลยนะ
เดี๋ยว มึงจะวิ่งไปตรงไหนวะ
กูไม่รู้วิ่งไปเรื่อยวิ่งไปดูรถอะอยากได้รถ เฮ้ยอะไรวะอะไรข้างหน้าเราวะ เฮ้ยอะไรข้างหน้าวะเป็ด คนปะซอมบี้ปะ
ซอมบี้ป่ะ ซอมบี้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยซอมบี้กระเป๋าใหญ่อย่างวะ
หวดดิหวดมันดิ
มากูหวดเองกูหวดเอง
เฮ้ย หมาป่าเหรอวะ
หนึ่ง สองอ๋อ สองโอ้ยแม่งตบกู นี่สองทีพอสองทีสองทีพออย่าหวดเดี๋ยวโดนกู ไม่เป็นพอแล้วไอ้เหี้ย มีอะไรบ้างวะ pickaxe เอ้ยมีสนับมือ แป๊บนึง <laughs> ชำแหละเนื้อ ฆาตกรกินซอมบี้
เฮ้ยเราสร้างบ้านกันได้ยังวะเราสร้างบ้านกันได้แล้วนี่ใช่ปะ
สร้างได้หรือมั้งมันต้องมีบูปินไม่รู้จะสร้างตรงไหน
เฮ้ยกูว่าเราต้องหาทำเลสร้างบ้านก่อนไหมแล้วค่อยหาที่สร้างนี้
นี่ ถ้าสร้างบ้านมันต้องเป็นสร้างที่โล่งๆอ่ะต้องที่ไม่มีใครอยู่อ่ะ
เออไปลองเดี๋ยวลองเข้าเมืองข้างหน้าหาของ หน้ามีเมือง ตรงสี่ตรงสามเหลี่ยม
ไปดิ เดี๋ยวสร้างบ้านจริงๆมันต้องอยู่ใกล้แอ่งน้ำนะ แต่กูกลัวมุมไม่ดี
ไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตายแค่เก็บของใหม่
กูวิ่งไวกว่ามึงกันดูดิ เฮ้ยเฮ้ยหมี
เหี้ยพี่สัตว์
เฮ้ยหมาป่าไอสัตว์โอ้ ควยวันนี้กูจะได้แดกเนื้อหมาละมาดิ มาดิ มาดิโอ้โหหมากัด เรียบร้อย ได้เนื้อหมากินแล้วเพื่อน <laughs> เฮ้ยหมีไอ้เหี้ย
โอ้ยพี่โอ้ย
มึงเฮ้ยโดนตบแล้วแกล้งตายโดนตบแล้วแกล้งตายอย่าลุกขึ้นอย่าลุกขึ้นอย่าลุกขึ้นปล่อยปล่อยปล่อยไอ้เหี้ยหมี ปล่อยเอ้ยอย่าลุกขึ้นกูบอกอย่าลุกขึ้น
มันลุกเองมันลุกเอง
ไอ้เหี้ย เฮ้ยนอนนอนนอนมอบมอบมอบ ปล่อยปล่อยให้มันไปก่อนให้มันไปก่อน อย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน ไอ้เหี้ยหมี เฮ้ยกูชำแหละเนื้อหมาก่อน โหแม่งหมาแม่งกัดกูเลือดลบจะเยอะเลยอะ ไอ้เหี้ย ไปได้เนื้อหมาแล้ว
เออ
โอ้เก็บไปดิ โหมันต้องมาชำแหละอีกเหรอวะ
เหี้ยมันมาจากไหนวะ
กูเคยเล่นอะตอนนั้นกูฝึกเล่นอะกูโดนหมีตบแล้วตัวมันล้มเองเนี่ยไอ้เหี้ยทำไงวะไอ้สัตว์ทำไงวะ เฮ้ยมันแล่หลายรอบจังวะ
แร่เป็นชิ้นเล็กๆไง
เออช่วยกูแล่ดิ
พอแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวค่อยไปแลกทีเดียวเก็บชิ้นใหญ่มาเลย
มันเก็บไม่ได้ไม่ใช่หรอ
เนี่ยกูเก็บได้นะน่องมีหัวด้วย
โอ้ของเต็มแล้วของเต็มแล้ว
แต่ มันจะเปลืองกระเป๋า
เก็บเนื้อไปวะ
เฮ้ยพี่เราลองสร้างบ้านเล็กๆไว้ตรงเมืองนี้ก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออไอ้เหี้ยพี่เฮ้ยเออสร้างบ้านไว้แถวเนี้ยนะพี่
เออ
สร้างที่นอนไว้แถวๆเนี้ย
เหมือนตัวกูง่วงจัด อะไรเนี่ยกัส คืออะไรวะหนังเหรอ อะไรวะ อ๋อมันจะเป็น ไส้เหรอวะ ไม่แดกเลยนะไอ้สัตว์ไส้อะ แดกไม่ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยขวานกูหายไปไหนวะ
มึงวางไว้นี่เปล่า กูต้องยอมทิ้งเนื้อไปอันหนึ่งอะ
โอ้โหเช้าแล้วเว้ย
เออเล่นจนเช้าอะนี่ด้วย กูเก็บหนังไว้ก่อนเผื่อหนังมันทำประโยชน์ได้นี่อะไรวะ
เฮ้ย
แฟตมันคืออะไรวะกูก็ไม่รู้อะ
ไอพีเหี้ยขวานหาย
หายไปไหน
What the fuck
อยู่ไม่ก็พัง มีสองอย่าง
เหรอ ไอ้เหี้ยขวานหายเฉย
ถ้าไม่อยู่ก็พังแค่นั้นอะกูปรับใส่หน้าจอคืนกัน
อ๋อนี่ไงเนี่ยเจอแล้ว
แสบตา
โอ้ไม่ใช่เหี้ยนี่เนื้อสัตว์
เฮียเล่นเกมนี้แม่งโคตรลำบากลูกตาเลย
ว่า
<laughs> สัส ตาจะบอด ยังไม่ถึงกับพาคารมึงตัดต้นไม้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวดีเราสร้างใช่ไหมแถวๆนี้
มึงว่าคนในคลิปจะเห็นครับมึงว่าคนในคลิปจะเห็นวะตอนมันมืดๆอ่ะ
มึงต้องปรับไอ้นี่ให้เข้าดิ
เออนะ
ปรับแสง
เป็นเดี๋ยวเราไปสร้างที่นอนก่อนกันละ
กูว่า เนี่ย
แต่ว่า
สร้างใส่เรือนดิ
ไม่มีใครขอสร้างนอนที่ค่ายทหารหรอกนะ
เออมึงสร้างเถอะเชื่อกูดิ
ของเยอะมากค่ายทหารนะ
พีอย่าวิ่งพีมึงยันผีกูตาม
เออ
ต้องค่อยๆเดิน ข้างล่างมึงอะมาแล้ว
สัตว์ลุกขึ้นดิ เอ้าทีเดียว
ต้องค่อยๆเดินนี่อย่าวิ่ง
แซดแบดเลย อ้าวมึงจะเอาเตียงตั้งไว้นอนตรงไหนอะ
นี่
จะตั้งบ้านในนี้เหรอ
ผีวิ่งตามใครมา
กูเหรอมั้ง จะนอนในนี้เหรอ
ไม่ใช่ดิเดี๋ยวเราไปหาที่ตั้งข้างนอก
อ๋อ
มึงนอนตรงนี้กูก็โอ้โห
ดีนะเกิดมาฟาร์มเลย
แล้วก็โดนส้นตีนด้วยไอ้เหี้ย ผีมาพี่
กูอยากครับ
เนี่ยในตั้งแถวๆหลังเข่าอ่ะไอ้เหี้ย
ไปค่อยกลับมาฟาร์มก็ได้ปะเรามาดูทำเลเฉยๆอะ
เฮ้ยประตูปิดเอง
กูกดผิด
โถ่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยยังไงต้องลงไปเคลียร์ซอมบี้ก่อนอ่ะ อุ้ยเหี้ยอย่าเดินใกล้กู กูโดนมึงต่อยอ่ะไอ้เหี้ยเลือดรถ
มั่ว
ควาย
นี่ทีพีมา ไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่หลัง
แป๊บ
เขานี้
เลือดกูลดเลือดกูลดเพื่อนแป๊บนึง
นี่แหละโหเหมาะมากไอ้พี
เออเดี๋ยวเลือดกูไม่มี เพจมันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อเจอละ
นี่ไงเหี้ย พลาดอะไรวะ
ไม่มันต้องคราฟก่อนเว้ยเราถือที่คราฟใช่ป่ะมันจะมีเตียงนอนใช่ป่ะ
เออ
พอเราได้เตียงนอนมึงเอาเตียงนอนวางตรงไหน
เนี่ยกูวางแล้วตรงนี้
เฮ้ยใกล้ไป
นั่นแหละไอ้เหี้ย
ไม่เอาแล้วมันตายโดนทุบได้เตียงอ่ะ มาอีกมาอีก เดินตามกูมา
นี่มึงหาเป็นพุ่มๆดิเหี้ย
<laughs> ควายมึงจะบอยสเกลลูกเสือหรือไงไอ้สัตว์ ตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่
นี่เออเนี่ยพุ่มเนี้ยพี่พุ่มเนี้ย เออเนี่ยพุ่มเนี้ยแหละ
มันใกล้ไปต้องประมาณเนี้ย
เออพุ่มเนี้ยแหละเชื่อกู
จริงๆบ้านมันต้องสร้างที่โล่งๆนะเว้ย
เออเดี๋ยวเราแค่วางเตียงไว้กันตาย
เออ FL เดี๋ยวพุ่มก็ได้ถ้าวางเตียง อ่ะตรงนี้ก็ได้อ่ะ
โอ้โหมาใกล้ๆเลยเหี้ย
ไม่ไกลเท่าไหร่นะ วางเตียงแล้วทำไงต่อวะ ต้องมีของ เศษผ้า3เชือก
เศษผ้ากูจะหาจากไหนวะ
กิ่งไม้3กิ่งไม้ โอ้ใบไม้เต็มเลย เจอผัก ร่างกายขาดวิตามินซี กูดื่มน้ำดิ้งอเลยไอ้สัตว์ แม่ง ไม่ยอมเต็มให้กูนัก
อ้วกนะ
ฮะ
อ้วก
ช่างแม่งไอ้สัตว์ ดื่มให้แม่งหายกระหายไปซะ
มันเอาอะไรนะกิ่ง
โอ้ อิ่มจัด รู้สึกว่ายังไม่มีคนฟาร์มไม่ทันนะโอ้โหของเต็มเลยเป็ด ว้าว มันได้อย่างนี้หนูวะ
เออไอ้กล่องมันแตกแล้วมันเอาไป
เฮ้ยไฟแช็กว่ะ ไม่โป กล้วยกล้วยกล้วยแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม โอ้ ของดีจัด ตัวกูแม่งง่วงอะตาจะปิดแล้วอะ
ผีเยอะมากเลย
แล้วค่อยเดินนะเพื่อน เซ็งอะขวานตก หาเออ ไอรายละเอียดแม่งเยอะเลยนะชอบอ่ะ เล่นไปเล่นมาเหลือ point -19 ละ จาก-40อะ กู
มึงไม่ไปนอนตรงเตียงนอน
<laughs> ไม่เอา
มันมีเตียงนอนในค่ายทหารนี่ยังไม่ลองไปหาดู
กูเข้าไปนอนแล้วมันไม่ขึ้นที่อะไรเลย ชีวิต
ไม่มียาติดตัวเลยเหรอ
ไอ้มีเลย ขอลองไปเดทมาพันทีไง เอามาขอเลยดิ8แล้วไอสัตว์8แล้ว90แล้ว เร็วเพื่อน
ไงกูดับแล้วมันแน่ได้
มองไม่เห็นนะจอซี่ดา จอซี่ดามองไม่เห็นนะไหนวะ อ๋อ
รถหายปั๊บไอ้เหี้ยเครื่องเลย
ไม่หาย
พันเดียว
มาเสร็จแล้วเรียบร้อย
ไหน
หรือฉันอาจจะต้องตายลงอยู่ ตรงนี้
เริ่มแล้ว
<laughs> อย่าตีกูนะ เฮ้ยขึ้นว่ะเพื่อน
กูบอก
ไม่ใช่นอนอะ
ของกูไอ้เหี้ย ลดไหม
มันขึ้นมา8แล้วมันก็ไม่ทำเหี้ยแล้วเนี่ย เฮ้ยมึงแถบหมดเหมือนกูป่ะอันที่3อะ
เออ
เออระวังนะไอ้เหี้ย เฮ้ยขึ้นว่ะเป็ดขึ้นว่ะ ขึ้นหน่อย
เห็นไหมไอ้เหี้ยบอกแล้วให้ทำเป็นเดท
แบนเดดรักษาทุกโรคพ่อทุกสถาบัน